สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ จับตาติอาโก้อาจย้ายทีมหลังกำลังได้รับความสนใจจากแซบซอนสปอร์และอาจมีการย้ายทีมเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ มีรายงานล่าสุดออกมาว่าในตอนนี้ทางด้านของติอาโก้อาคันทารากองกลางระดับโลก ขององค์ลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสที่จะย้ายทีมภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้หลังจากที่ในตอนนี้ตัวของเขานั้นกำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากทางด้านของแซบซอนสปอร์ทีมดังในลีกตุรกีที่ต้องการอยากได้ตัวกองกลางชาวสเปนรายนี้เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแดนกลางของทีมและพร้อมที่จะดึงตัวมาร่วมทีมให้ทันก่อนที่ตลาดซื้อขาย ในลีกตุรกีจะปิดตัวลงในวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายนนี้ และในตอนนี้ทางด้านของแซบซอนสปอร์ก็กำลังเฝ้ารอการตัดสินใจของติอาโก้ว่าจะตอบตกลงรับข้อเสนอของพวกเขาในการย้ายทีมในครั้งนี้หรือไม่โดยเป็นที่รู้กันดีว่าในตอนนี้ติอาโก้อาคันทาร่านั้นกำลังอยู่ในช่วงการเรียกความฟิตหลังจากที่ตัวของเขานั้นเข้ารับการผ่าตัดสะโพกที่เป็นแผลเรื้อรังให้หายขาดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางด้านของติอาโก้นั้นสามารถกลับมาลงสนามฝึกซ้อมได้แล้ว และคาดว่ามีโอกาสที่ตัวของเขานั้นจะมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมบุกเยือนวูฟวันเสาร์นี้แน่นอนว่าทางด้านของติอาโก้นั้นก็รู้ดีว่าโอกาสการลงสนามของเขากับลิเวอร์พูลนั้น มีระยะเวลาที่จำกัดแม้ว่าตัวของเขานั้นจะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วแต่ก็ไม่ใช่ตัวเลือกแรกของเจอร์เก้นคล็อปอีกต่อไปแล้วนั่นเพราะตอนนี้ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปได้ยกให้ทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลคือสองผู้เล่นตัวจริงในทีมของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยรายงานนี้มาจากสตาร์หนังสือพิมพ์กีฬาชื่อดังของตุรกีได้ออกมาตีข่าวลือล่าสุดว่า ในตอนนี้ติอาโกอาคันทารากองกลางจากลิเวอร์พูลนั้น ถือเป็นผู้เล่นที่เป็นเป้าหมายสูงสุดของแซบซอนสปอร์ และทีมของพวกเขานั้นก็พร้อมที่จะรับช่วงต่อนักเตะที่ทีมในพรีเมียร์ลีกไม่ได้ใช้งานเข้าสู่ทีม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของแซบซอนสปอร์นั้น ก็เพิ่งจะคว้าตัวนิโคลัสเปเป้มาจากอาร์เซนอลแบบฟรีๆหลังจากที่ครั้งหนึ่งปีกรายนี้เคยมีมูลค่าการย้ายทีมสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ แน่นอนว่าในรายของติอาโก้นั้นก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ทางแซบซอนสปอร์อยากได้ตัวเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันและจากรายงานที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางด้านของแซบซอนสปอร์นั้น ได้ทำการยื่นข้อเสนอมาให้กับทางติอาโก้พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตอนนี้ทีมของพวกเขานั้นกำลังเฝ้ารอคำตอบโดยตรงจากติอาโก้ว่ามีความสนใจที่อยากจะย้ายไปค้าแข้งในลีกตุรกีก่อนที่ตลาดซื้อขายหน้าร้อนของลีกแห่งนี้จะปิดตัวลงในวันศุกร์นี้แล้วแต่ถึงอย่างนั้นหลายฝ่ายก็มีความเชื่อว่าติอาโก้ไม่น่าที่จะย้ายทีมในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอน เพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ไปแล้วครั้งหนึ่งว่า มีความสุขดีที่ลิเวอร์พูลและยังไม่มีความคิดเรื่องการย้ายทีมแต่อย่างใดแม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตามทีแต่ก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลน่าจะเก็บเขาไว้จนหมดสัญญามากกว่านั่นเพราะประสบการณ์ขององติอาโก้นั้นสามารถช่วยเหลือทีมและนักเตะรุ่นน้องภายในทีมได้เป็นอย่างดี อดีตกองหน้าอียิปต์เชื่อว่าลิเวอร์พูลพลาดมาก ที่ไม่ปล่อยโมซาลาห์ออกจากทีมไปในราคา สองร้อย ล้านปอนด์เพราะฤดูกาลหน้าค่าตัวของเขาน่า จะลดลงมาเหลือแค่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ยังคงมีประเด็นให้พูดถึงกันอีกเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับข่าวการย้ายทีมของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์กองหน้าของลิเวอร์พูลแม้ว่าตอนนี้ตลาดซื้อขายนักเตะทุกที่จะปิดตัวลงไปแล้ว และก็เป็นโมซาลาห์ที่ไม่ได้ย้ายทีมไปไหนตามที่หลายฝ่ายคาดการเอาไว้ในตอนแรก แต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าจะมีทีมในซาอุดีอาระเบียหวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของโมซาลาห์อีกครั้งในช่วงตลาดซื้อขายครั้งถัดไปอย่างแน่นอนและหลายฝ่ายก็เชื่อได้ว่าโมซาลาห์น่าจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนไม่ในช่วงตลาดหน้าหนาวก็น่าจะเป็นช่วงตลาดหน้าร้อนปีหน้า โดยล่าสุดทางด้านของมิโดศูนย์หน้าระดับตำนานของทีมชาติอียิปต์ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวล่าสุดโดยกล่าวว่าตัวของเขานั้นมีความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าถ้าหากโมซาลาห์อยู่กับลิเวอร์พูลไปจนถึงช่วงจบฤดูกาลนี้แล้ว หลักก็ค่าตัวของเค หานั้นจะต้องลดลงมาเหนือน้อยกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์อย่างแน่นอน และลิเวอร์พูลก็พลาดมาก ที่ไม่ยอมปล่อยตัวโมซาลาห์ออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาทั้งๆที่มีทีมจากลีกซาอุดีอาระเบียยอมทุ่มเงินค่าตัวที่เป็นสถิติโลกจำนวนไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านปอนด์มาให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาแต่ทางลิเวอร์พูลนั้นก็เลือกที่จะตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวนี้ทิ้งไปเพราะต้องการเก็บโมซาลาห์ให้อยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาลแน่นอนว่าผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เท่าไหร่นักเพราะผมมองว่า หลังจบฤดูกาลนี้โมซาลาห์ จะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลแน่นอนว่า นักเตะที่กำลังใกล้จะหมดสัญญานั้นค่าตัวในการย้ายทีมของเขานั้นย่อมจะต้องลดลงกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวและแม้แต่โมซาลาห์ก็ไม่เว้นผมเชื่อเหลือเกินว่าช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าลิเวอร์พูลไม่มีทางได้รับค่าตัวในการย้ายทีมของโมซาลาห์สูงถึงสองร้อยล้านปอนด์อีกต่อไปแล้วและอย่าว่าแต่สองร้อยล้านปอนด์เลยเจ็ดสิบหรือแปดสิบหรือหนึ่งร้อยล้านปอนด์นั้นมันก็ยากมากที่ลิเวอร์พูล จะได้รับค่าตัวสูงถึงระดับหนอ นี้กับนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญา ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่พลาดมากสำหรับลิเวอร์พูลที่ไม่ยอมคว้าเงินก้อนโตในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาตอนนี้พวกคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ได้และให้รอดูดิ้นนี้กันต่อไปและทางเดียวที่ลิเวอร์พูล จะยังพอมีโอกาสที่จะได้รับค่าตัวระดับสูงงอที่มากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์นั้นก็มีทางเดียวที่จะทำได้ก็คือการขายโมซาลาห์ออกจากทีมไปในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลยแต่ลิเวอร์พูล ก็จะต้องพบกับความไม่พอใจของเจอร์เก้นคล็อปอย่างแน่นอนเพราะบอสใหญ่ชาวเยอรมันรายนี้ยืนยันมาโดยตลอดว่ายังไงโมซาลาห์ก็จะไม่ได้ย้ายทีมอย่างแน่นอน ในฤดูกาลนี้ดังนั้นเจ้าของสโมสร ต้องเลือกแล้วว่าจะยอมตัดใจขายโมซาลาห์ออกจากทีมเพื่อรับเงินก้อนโตและทะเอ และกับเจอร์เก้นคล็อปหรือว่าจะเก็บโมซาลาห์เอาไว้และขายเขาออกจากทีมไปในราคาสุดถูกในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า ลิเวอร์พูลเล็งเสริมทัพคอเรนฮาโตกองหลังวันเดอร์คิดจากสโมสรอาแจ็ก และเป็นนักเตะที่เจอเก้นคล็อปอยากได้ตัวเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่ากำลังใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก ในการไล่ล่าตัวฮอร์เฮโทกองหลังวันเดอร์คิดจากสโมสรอาแจ็กทีมดังในลีกฮอลแลนด์หลังจากที่ในฤดูกาลนี้กองหลังที่เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด รายนี้สามารถแจ้งเกิดได้อย่างน่าเหลือเชื่อและสามารถก้าวเข้ามายึดตำแหน่งผู้เล่นตัวจริงในทีมอาแจ็กไปได้แบบไม่น่าเชื่อ จนทำให้ตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลที่มีความต้องการที่จะเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังรายใหม่ เข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากนั้นถึงกับต้องเฝ้าติดตามฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวเป็นที่รู้กันดีว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังมีความต้องการที่จะเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหลังเป็นอย่างมาก หลังจากที่ในตอนนี้ฟอร์มการเล่นของเวอร์กิลฟานไดนั้นตกลงไปแบบน่าใจหาย ในขณะที่ทางด้านของโจเอลมาติฟนั้นก็มีฟอร์มการเล่นที่ไม่แน่นอนและก็ไม่รู้ว่า จะได้รับบาดเจ็บซ้ำอีกครั้งในตอนไหนกันแน่ ดังนั้นทำให้ในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นจะต้องเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหลังฝีเท้าดีเข้าสู่ทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดโดยรายงานนี้มาจากฟุตบอลเพรสเฟิร์สได้ออกมาตีข่าวว่าคอเรนฮาโตกองหลังวัย สิบเจ็ด ปีจากสโมสรอาแจกรายนี้ได้กลายเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของลิเวอร์พูล ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีความเป็นไปได้ที่ทีมหงส์แดงนั้น อาจจะเดินเกมเร็วและปิดดินนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลยหลังจากที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางเจอเกนคล็อปนั้นก็แสดงความสนใจในตัวของคอเรนฮาโตเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันหลังจากที่ตัวของเขานั้นได้รับการรายงานจากทีมงานแมวมองว่ามีผู้เล่นตำแหน่งกองหลังฝีเท้าดีมากๆในลีกฮอลแลนด์และอยากให้ลิเวอร์พูลดึงตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแบบด่วน อย่างไรก็ตามในตอนนี้คอเรนฮาโตเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น และยังไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับบออาแจ็คแต่อย่างใด เพราะยังมีอายุไม่ถึง สิบแปด ปีและด้วยเหตุผลนี้เองทำให้ทางลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นจะต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อปิดดีลนักเตะรายนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด เพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลสามารถซื้อคอเรนฮาโตมาร่วมทีมได้ ในฐานะนักเตะเยาวชน ซึ่งจะมีราคาที่ถูกมากๆ แต่ถ้าหากว่าคอเรนฮาโตมีอายุ สิบแปด ปีเต็ม ในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าแล้ว หลักก็จะทำให้ค่าตัวของเขานั้นดีดตัวสูงขึ้นเป็นอย่างมาก และอาแจกอาจจะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมในราคาค่าฉีกสัญญา ดังนั้นในตอนนี้ลิเวอร์พูลเหลือเวลาเพียงแค่ช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เท่านั้น ที่จะได้กองหลังวันเดอร์คิดเข้าสู่ทีมในราคาถูก เพราะถ้ารอให้ถึงเดือนมีนาคมแล้ว หลักก็นักเตะรายนี้จะมีค่าตัวมหาศาลอย่างแน่นอน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ